สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรี เห็นกระดานโต้คลื่นที่อยู่ข้างหลังพี่แป้งไหมบอกเลยว่าเท่มากๆ ใครไม่มีนี่พลาดสุดๆไปเลย วิธีการทำไม่ยากนะคะน้องๆแต่ต้องใช้เวลานิดนึงก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย วันนี้นะคะพี่แป้งลงไปแล้วนะสามคลิปคลิปนี้เป็นคลิปที่สี่ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ เราไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ ให้น้องๆนะคะเข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะลงไปแล้วสามคลิปคลิปนี้เป็นคลิปที่สี่เด้อเมื่อน้องๆนะคะเข้ามาแล้วนะให้น้องๆดูตรงนี้นะคะ มันจะมีให้เราเล่นเทนนิสนะพี่แป้งจะซูมออกให้ดูนะ ให้น้องๆนะคะ มาตรงนี้ก็ได้หรือจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้เราจะเล่นกับบอทอีกตรงนึงนะคะ เราจะต้องตีกับกำแพง ซึ่งน้องๆต้องดูก่อนนะคะ ว่าข้างบนของน้องๆเนี่ยเวลที่เท่าไหร่ เราจะต้องตีสะสมเวลขึ้นไปนั่นเองเหมือนการฟาร์มนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะลองตีเทนนิสให้น้องๆดูก่อนนะสำหรับใครที่ไม่ได้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะถ้าเราเข้ามาตรงนี้นะคะน้องๆเราจะต้องตีกับบอทหรือน้องๆจะสามารถชวนเพื่อนเข้ามาเล่นก็ได้นะ ตอนนี้นะคะพี่แป้งจะตีกับ เอ ไอ หรือบอทนั่นเองนะ การตีนะคะน้องๆให้น้องๆกด spacebar เพื่อเป็นการเสริมนะคะ หรือกดค้างที่โทรศัพท์มือถือก็ได้ จากนั้นให้ทำการตีลูกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ เขาจะนับแต้มขึ้นไป ใครแต้มมากกว่า สี่สิบ คนนั้นจะเป็นผู้ชนะนั่นเอง นี่นะคะเราก็ทำการตีไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยค่ะพอน้องๆเล่นไปจบแล้วนะคะพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังว่าต้องทำยังไง เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูเลยค่ะ เมื่อน้องๆชนะแล้วนะคะ เอ็กซ์ พี ก็จะขึ้นแบบนี้นั่นเอง จากนั้นพี่แป้งจะอธิบายให้น้องๆฟังนะคะว่า เอ็กซ์ พี คืออะไรหรือเวลคืออะไรนะข้างบนจะเขียนว่าเวลอะไรนะคะน้องๆ ตอนนี้พี่แป้งเวลสามน้องๆจะต้องตีนะคะ สะสมแต้มไปจนถึงเวลที่สิบนะคะน้องๆจะได้กระดานโต้คลื่นนั่นเองค่ะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ สู้ๆเด้อพี่แป้งก็ขอเวลาไปฟาร์มก่อนนะ ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย